หน้าต่างบานเลื่อนยอดนิยมมีแบบไหนบ้างมารับชมกันครับ สำหรับบ้านพักอาศัยไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว โครงการ โรงแรม คอนโด อพาร์ตเมนต์ เรามักจะเห็นหน้าต่างแบบ 2 บาน 3 บาน และ 4 บาน ทั้งวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมและ UPVC แล้วแต่ละแบบดียังไง วันนี้ผมจะมาแนะนำหน้าต่างบานเลื่อน uPVC ยอดนิยมทั้ง 5 รูปแบบให้ทราบกันนะครับ เริ่มด้วยบานเลื่อนเดี่ยว fixed slide รูปแบบนี้เรามักจะเห็นบ่อยสุดในรูปแบบบ้านโครงการและอพาร์ตเมนต์ครับ ด้วยราคาที่ไม่แพงมากและการใช้งานที่ง่าย สะดวกไม่กินพื้นที่ครับ และยังเป็นที่นิยมมักไปทำเป็นบานสำเร็จรูปด้วยครับ การติดตั้งที่ง่าย ตั้งบานไม่ยากมากครับผม ต่อมาหน้าต่างบานเลื่อนสลับ ถือเป็นรูปแบบที่นิยมมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เป็นการเปิดได้ทั้งบานซ้ายและบานขวา รูปแบบนี้เป็นที่ต้องการกับท้องตลาดมากๆครับเพราะด้วยราคาที่ไม่แพงมากเกินไป หากเทียบกับแบบบานเลื่อนข้างเดียวแล้ว แนะนำเพิ่มเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับดีกว่าครับ เพื่อการใช้งานภายในภาคหน้าครับผม และต่อมาครับ แบบบานเลื่อน 3 บาน fixed slide slide ชนิดนี้มักพบใช้ในงานโรงแรมครับผม หรือรีสอร์ทเป็นส่วนมาก เพราะการใช้งานเปิดเลื่อนได้ 2 บาน และเหลือเก็บไว้ 1 บานทำให้เหลือรับช่องลมได้กว้าง เน้นไปในเรื่องของบรรยากาศ เน้นวิวเป็นหลักครับ หน้าต่างรูปแบบ 3 บานนั้นสำหรับหน้าปูนต้องเตรียมไว้ที่ 12 เซนติเมตรนะครับ เพราะวงกบของเราจะอยู่ที่ 11.52 เซนติเมตรครับผม สินค้าที่ลูกค้ามักถามหาว่าแบ่งเป็นช่องๆ 4 ช่องคือบานอะไร ใช่ครับ รูปแบบนี้คือหน้าต่างบานเลื่อน uPVC แบบติดตายซ้ายขวาเลื่อนคู่กลาง หรือบานเลื่อน4 บาน fix slide slide fix นั่นเองครับ สินค้ายอดนิยม ทั้งงานโรงแรม บ้านเดี่ยว บ้านพักต่างอากาศ รูปแบบบ้านยุคสมัยใหม่ ถือเป็นรูปแบบที่เป็นที่นิยมมากในปัจจุบันครับ เพราะด้วยรูปแบบแบ่งออกเป็นช่องๆ 4 ช่องเท่าๆกันทำให้บ้านของท่านดูทันสมัยหรูหรา ใช้งานได้ง่าย ไม่กินพื้นที่ราคาประหยัด ปีที่ผ่านมาถือเป็นรูปแบบที่ขายดีที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ สุดท้ายครับ บานเลื่อน 6 บาน หากเน้นรับลมและวิวได้มากที่สุด จะเป็นหน้าต่างชนิดนี้เลยครับ เพราะจะแบ่งทั้งหมด 6 บาน เลื่อนตรงกลาง และจะเก็บมุมซ้ายและขวาให้เหลือแค่ 1 บานครับ จะทำให้ช่องตรงกลางเปิดโล่งได้มากที่สุด เป็นที่นิยมมากสำหรับบ้านพักต่างอากาศครับ วงกบรูปแบบนี้จะใช้แบบเดียวกันกับแบบ 3 บานนะครับ จะต้องมีหน้าปูนที่ 12 เซนติเมตรถึงจะติดตั้งได้ครับผม เพิ่มความสวยงามให้ทั้ง 5 รูปแบบ รูปแบบหน้าต่างที่เป็นตารางที่ลูกค้าเห็นนั้น ทางเราเรียกว่าการตกแต่งลูกฟักครับ เป็นการตกแต่งเพื่อเพิ่มความสวยงามให้หน้าต่างของบ้านท่าน โดยจะแปะกระจกด้านนอกด้านในให้เสมอกันครับ สินค้าของเราเป็นรูปแบบสั่งผลิตตามขนาดหน้างานจริง ขั้นตอนแรกสามารถส่งแบบหรือขนาดเพื่อประเมินราคาได้ที่ Line ID @Vignet หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0887584510 ได้เลยครับ